อืม เออโอเค เออ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ในห้องครัวนะคะ ตอนนี้กำลังทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเชอร์รี่กันนะคะ แล้วก็จะไปปิกนิกกันด้วยนะคะ ก็ตื่นแต่เช้าเลย เดี๋ยวทำอาหาร วันนี้ก็ทำกุ้งไปนะคะ กุ้งดีมากเลย มีหัวด้วยนะคะ หัวมันมีมันนะคะ ของเจก็เสร็จแล้วนะ เจใส่ปิ่นโตไปแบบนี้นะ จะได้เก็บความร้อนดีนะ เพราะตอนนี้เพิ่งประมาณเจ็ดโมงเช้านะ อันนี้คืออาหารกลางวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ลงไปในถุงเก็บความร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ปิ่นโตน่ารักมากเลย นี่เจซื้อมาจากที่เมืองไทยนะคะ ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ เตรียมน้องเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ขับรถประมาณสองชั่วโมงนะ ที่นี่เจไปทุกปีนะ เป็นบ้านคนนะคะปล่อยให้เก็บนะคะ ราคาก็จะถูกกว่า แล้วก็ออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ไม่มีคนเยอะด้วยนะ เจชอบที่นี่กันนะคะ นี่ สุดหล่อของแม่ ฮะอ่ะอ่ะตุ๊กตาลูก อะโวคาโดครับ ฮะ ฮะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
With Wenatchee.
เวนาชีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเวนาชีกันนะคะ จะไปหาเชอรี่ เย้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  ถึงแล้วนะคะนี่ ไปออสติน เก็บเชอรี่ครับ นี่เป็นบ้านคนนะคะ นี่นะคะ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเหมือนปีที่แล้วนะ ปีนี้เชอรี่หายากมากนะ เพราะว่าฝนตกเยอะมาก หิมะตกเยอะนะคะ แต่ว่ายังพอมีนี่มาดูมาดูมาดูพี่ปูมาดูใกล้ๆ นี่นะคะ เห็นไหม นี่เดี๋ยวชิมกันหนึ่งลูก สดๆ นี่นะคะ อืม อร่อยมากพี่ปูฉ่ำมากฉ่ำมาก แต่เจกับพี่ปูนะ จะเอายกต้นเลยค่ะ แล้วพี่ปูจะไปเอาอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ นี่นะคะดู อืม เราต้องรีบแยกนะดูพี่ปูอยู่ทางนี้นะ แกขึ้นไปสูงมากเลย
Hi everybody อ่ะ this bird
ไม่เอา
หวานไม่หวานดูสิ
เบิร์ดกิน
ดู bird ยังกินอ่ะ นกยังกินอ่ะ
ดู
เอ๊ะจะทำงานกันไหมนะ
เปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่าอื้อโอเค อื้อ เอาไหมลูก อยากกินเชอรี่ไหม เชอรี่ไหม โอ้มาวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวต้องมาคัดเอาใบแบบว่าเอาลูกเสียๆออกนะคะลูกที่นกจิก
Mm-hmm. I haven't cleaned them up.
นี่นะคะ อืม
หวานไหม
อร่อย
ข้างล่างอะหวานแต่ลูกอย่างนั้นจะไม่ค่อยหวานลูกอย่างนั้น มันจะไม่มีรสชาติ
นี่นะคะเด็ดนะคะต้องเด็ด เด็ดเชอร์รี่นะคะต้องเด็ดเอาก้านมันมาด้วยนะคะมันจะได้สดอยู่ตลอดเวลาเป็นแบบนี้นะ ต้องเด็ดเป็นแบบนี้นะคะ มันจะได้สดนะ น่ากินมาก
Are you two all done around here? อะไรล่ะ มีอะไรมีปัญหาอะไร
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเลือก ลูกแบบนี้ไม่เอานะคะลูกที่นกเจาะแล้วนะ ก็จะไม่เอานะคะ
ไปหาอะไรล่ะเรา
อันนี้เป็นพันเลเนียนะคะเป็นพันธุ์ที่อร่อยมากนะคะ อร่อยมาก อร่อยกว่าสีแดงนะสำหรับคนที่ชอบหวานๆหน่อยนะสีแดงจะอมเปรี้ยวนะคะแต่คือจะหวานจืด นี่นะคะ นี่มาแล้วอาเซมาแล้ว นี่เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เชอรี่เยอะเลย ไอ้คัดสิลูกอันนี้ลูกเสียไม่เอา เชอรี่เชอรี่ แกะนะนี่ เดี๋ยวเจจะพาเดินไปดู เชอรี่สีแดงนะคะ นี่เขาเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะนี่ ต้นข้างหลังนะคะอันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะสายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างจะเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวลองชิมสายพันธุ์นี้นะ อืม ก็อร่อยนะ อมเปรี้ยว มันมีหลายสายพันธุ์มากนะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ถ้าสังเกตอันนี้ก็จะไม่ค่อยดำนะแดงแต่ว่าไม่ดำแบบนั้นมันจะมีดำแบบดำๆแดงๆนะคะ อืม เห็นไหมคะคนละสายพันธุ์กัน วันนี้อากาศร้อนมากนะคะร้อนแบบร้อนสุดๆเลยนะคะ นี่พี่ปูกำลังเก็บสีแดงอยู่นะคะ
สีดำ
สีแดง แดงจนดำ
สีดำ แดงดำปีนี้มันปีนี้ลูกมันแบบว่ามัน
ที่สามนะคะเปลี่ยนชุดอีกแล้ว สุดหล่อเปลี่ยนชุดอีกแล้วนี่ ฮะ เนี่ยอันนี้พี่ปูกับมานี่พี่ปูกับมาวิ่งก็กำลังเก็บสีแดงอยู่นะคะ แดงนี่พนักงานเก็บ ส่งตรงจากวอชิงตัน สีแดง เนี่ย สีเหลือง จ้างมาแพงนะเนี่ยชั่วโมงละหลายร้อยอยู่ ไป
น้ำลายไหล น้ำลายเสียน้ำลายไหล เขารู้กล้องเขาที่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ อุ้ย rice นะคะ เป็นข้าว
อันนี้
กุ้งนะคะ shrimp
Oh.
for you too broccoli and shrimp
Oh.
นี่นี่นะคะ นี่พี่ปูหนูเอามาให้พี่ปูด้วย
Pretty slick.
โอเค thank you.
แม่